สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Sao Jiw จะพาพี่น้องมาเฮ็ดปูดองน้ำปลาสูตรง่ายๆของ Sao Jiw จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ Sao Jiw ก็ไปได้ปูที่เขาแช่แข็งมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ น้อยๆ Sao Jiw ก็จะมาเฮ็ดความสะอาดนะพี่น้องเนาะ แช่แข็งทิ้งไว้ Sao Jiw ก็มาเฮ็ดความสะอาดจ้ะ ให้น้ำมัน ให้น้ำแข็งมันละลายก่อนจ้ะ นี่จ้า Sao Jiw ก็เฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ Sao Jiw ก็จะมาเฮ็ดปูดอง กินกับส้มตำจ้า ส่วนผสมมีบ่หลายจ้ะพี่น้อง น้ำปลา เกลือ น้ำตาล ขวดโหลที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ จากนั้น Sao Jiw ก็มาเทน้ำปลาให้ท่วมปูเลยจ้ะพี่น้อง เทให้ท่วมปูเลยนะพี่น้องเนาะ สูตรง่ายๆจ้ะพี่น้องเอ้ย Sao Jiw อยากเอามาใส่ส้มตอกส้มตำเพื่อได้กินนะพี่น้อง ใส่ส้มตำให้แซ่บๆนะพี่น้อง นี่จ้า ได้จักหน่อย ปลาเกือบขวดหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ขวดน้อยจ้ะ มันก็จะเต็มประมาณนี้จ้ะ ให้ท่วมปูจ้า สูตรง่ายๆจ้า Sao Jiw ก็จะมาใส่เกลือจ้ะพี่น้อง ช้อนครึ่งจ้ะ Sao Jiw จะใส่ช้อนครึ่งพี่น้องเนาะ เกลือแก้ดับคาวจ้ะพี่น้อง บ่ให้มันมีกลิ่นของกลิ่นคาวนะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือจ้ะ Sao Jiw ก็จะคนให้เกลือละลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ง่ายอยู่จ้ะพี่น้อง สูตรนี้จ้ะ อยู่เมืองนอกเขาก็เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้น Sao Jiw ก็จะมาใส่น้ำตาล 3 ช้อนจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ตามคนมักตามคนชอบจ้ะ จะใส่จักช้อนก็ได้จ้ะ แต่ Sao Jiw ก็ใส่ 3 ช้อนจ้ะพี่น้อง 3 ช้อนเลยจ้ะ Sao Jiw ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เรียบร้อยเลยจ้ะ Sao Jiw ชิมเบิ่งน้ำมันก็จะบ่ค่อยเค็มหลายจ้ะพี่น้อง ตามชอบของ Sao Jiw เลยจ้ะ <laughs> Sao Jiw ก็จะมาเอาใส่ขวดโหลเลยจ้า ใส่ขวดโหลให้มันเต็มนะพี่น้อง ดองนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละจ้ะ อาจจะบ่ถึงอาทิตย์หรอกจ้ะพี่น้อง 5 หรือ 4-5 มื้ออาจก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ Sao Jiw ก็อาจจะทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่ง เพราะว่ามันบ่แม่นปูสดนะพี่น้องเนาะ มันเป็นปูที่เขาแช่แข็งมาจ้ะ น้ำที่เหลือ Sao Jiw ก็เทลงเลยจ้ะ ให้ท่วมปูที่เฮาเตรียมนี่จ้ะพี่น้อง จ้า เดี๋ยว Sao Jiw จะเอามาตำใส่ส้มตำพาพี่น้องกินแซ่บๆพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ง่ายแฮงจ้ะ สูตรง่ายๆจ้ะพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ปิดฝาทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งเลยจ้าพี่น้อง สูตรนี้ง่ายแฮงจ้ะพี่น้องเนาะ Sao Jiw ก็พอดีอยากกินส้มตำใส่ปูดองพอดีเลย เสร็จเรียบร้อยจ้า ปูดองน้ำปลาจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับติดตามช่องคลิป Sao Jiw จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ Sao Jiw นำเด้อจ้า บ๊ายบาย